ถนนคนเดินประจวบ มีทางเดินเป็นพื้นทรายของอ่าวประจวบ ติดกับสะพานสราญวิถี อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีเฉพาะวันศุกร์และวันเสาร์ ช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงถึงห้าทุ่ม สามารถเดินเล่นริมทะเลแล้วซื้ออาหารมานั่งรับประทานอาหารได้ ถนนคนเดินประจวบคีรีขันธ์มีร้านค้ามาตั้งประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ร้าน จะแบ่งเป็นจุดชัดเจน จะพบกับจุดขายเสื้อผ้าค่อยๆไล่มาก็จะเป็นจุดขายของใช้เล็กๆน้อยๆ เดินมาเรื่อยๆก็จะเป็นโซนของกินเล่น หากได้มาถนนคนเดินเวลาเย็นๆ จะได้เห็นความสวยงามของท้องฟ้าที่ตัดกับพื้นน้ำทะเลสีฟ้า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ถนนคนเดินประจวบนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์แม่ค้ากันค่ะ
สวัสดีจ้า
อันนี้ขายอะไรคะ
อ่ะ อันแรกนะ สินค้าชิ้นแรกของครูนะคะ ไข่สับปะรดค่ะ ถุงละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ แล้วก็ไข่ข้าวกล่องนะคะ ข้าวกล่องกล่องละ ห้าสิบ บาทจ้า
ปลาแกะไข่ต้ม
ค่ะ มีอันนี้เป็นเมนูปลาแกะไข่ต้มนะคะปลานิลทอดแกะไข่ต้มนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปลาแกะไข่ชะอมน้ำพริกกะปินะคะ เป็นปลานิลทอดแกะค่ะ ไม่เหม็นคาวไม่เหม็นโคลนนะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นน้ำพริกกะปิปลาทูค่ะนะคะปลาทูเป็นปลาทูนึ่งค่ะ แล้วก็เอามาทอดค่ะ อร่อยมากค่ะ แล้วก็เมนูนี้นะคะ เป็นข้าวหมูทอดค่ะ หมูทอดกระเทียมพริกสดค่ะ กล่องละห้าสิบบาทเช่นกันค่ะ แล้วก็เมนูนี้นะคะ ข้าวผัดกะเพราหมูไข่ดาวค่ะห้าสิบบาทเช่นกันค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นต้มเล้งต้มซุปเปอร์ค่ะ ที่เป็นเมนูที่แซ่บมากค่ะนะคะ ต้มเล้งต้มเล้งต้มซุปเปอร์นะคะ กล่องละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขายกี่โมง ปกตินี่ขายกี่โมงบ้างคะ
ขายตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
แล้วมาวันไหนบ้างคะ
อ่าถนนคนเดินจะมีสองวันค่ะ คือวันศุกร์กับวันเสาร์จ้ะ
ขายทุกวันเลย
ค่ะ ขายทุกวันศุกร์และวันเสาร์ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบ